รู้ยังภายใน 5 ปีนับจากนี้ เราอาจจะมีเพื่อนร่วมงานในบริษัทที่ไม่ใช่คน แต่เป็นพนักงานดิจิทัลครับ งานวิจัยล่าสุดของ Microsoft บ่งชี้ว่าบริษัทที่มีรูปแบบการทำงานร่วมกันระหว่างมนุษย์กับ AI นั้นเกิดขึ้นอย่างชัดเจนแล้ว และถูกขนานนามว่า Frontier Firm ไม่ว่าจะเป็นแบบเริ่มต้นที่เราใช้ ChatGPT เป็นผู้ช่วย แต่ตอนเนี้ยหลายที่ก็กำลังสร้าง AI ที่เรียกว่า Agent มาแทนที่และทำงานร่วมกับคนของตัวเอง และเป้าหมายถัดไปก็คือการให้คนของตัวเองเนี่ยเป็นหัวหน้าคอยควบคุมตรวจสอบทีมงานดิจิตอลที่เป็น AI ได้อย่างเบ็ดเสร็จครับ เช่นที่ Wells Fargo สถาบันการเงินชื่อดังเนี่ยได้สร้าง agent ที่ช่วยสืบค้นคำตอบให้กับพนักงาน เอาไปช่วยเหลือลูกค้า ลดเวลาในการช่วยเหลือต่อรอบจาก 10 นาที เหลือ 30 วินาที ลดลงทั้งหมด 20 เท่านั่นเอง คำถามคือถ้าเพื่อนร่วมงานใหม่เราเป็น AI เนี่ย เราพร้อมจะเลื่อนขั้นเป็นเจ้านายของเขาหรือยังครับ กดติดตามไว้ เดี๋ยวพลจะมาเล่าให้ฟังว่า อนาคตของการทำงานในบริษัทที่กลายเป็น Frontier Firm จะเป็นอย่างไรบ้างครับ